ควรล้างกระทะตอนที่ยังร้อนจัดหรือไม่ อายุการใช้งานของกระทะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทะเคลือบนั้น ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้และการดูแลรักษา การล้างกระทะหลังใช้เสร็จทันที ทั้งๆที่ยังร้อนจัดอยู่ เป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือไม่ ลองมาฟังคำตอบกันดูนะคะ ควรล้างกระทะตอนที่ยังร้อนจัดหรือไม่ ปัจจุบันกระทะส่วนใหญ่เคลือบด้วยวัสดุฟลูออโรเรซินหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของเทฟล่อนค่ะ เพื่อไม่ให้อาหารติดกระทะ ลดการใช้น้ำมันสำหรับการปรุงอาหาร คนจำนวนมากที่เร่งรีบมักจะเปิดน้ำใส่กระทะ ตอนที่กระทะยังร้อนจัด เพื่อล้างทำความสะอาด และนำไปปรุงอาหารชนิดอื่นต่อ อย่างไรก็ดีค่ะ การใส่น้ำลงไปในกระทะที่ยังร้อนจัด จะทำให้อายุการใช้งานของกระทะสั้นลงด้วยนะคะ เพราะว่าในขณะที่ให้ความร้อนโลหะ และวัสดุที่ใช้เคลือบกระทะจะขยายตัว หากเติมน้ำลงไปในกระทะที่ยังร้อนจัดอยู่ จะทำให้โลหะ และวัสดุเคลือบผิวกระทะหดตัวโดยทันทีทันใด ซึ่งนำไปสู่การเสียรูปของผลิตภัณฑ์ และการหลุดลอกของวัสดุที่เคลือบผิวได้ง่าย เมื่อพื้นผิวของกระทะโดนทำลาย ทำให้เกิดจุดชำรุดขึ้น และทำให้เกิดการไหม้เป็นบางจุด จนทำให้อาหารติดกระทะในที่สุดค่ะ วิธีการใช้และการดูแลเพื่อยืดอายุการใช้งานของกระทะ วิธีแรก ไม่ล้างกระทะที่ยังร้อนจัดโดยทันทีทันใด ไม่ควรล้างกระทะในทันทีที่ปิดไฟ หรือตอนที่กระทะยังร้อนจัด แต่ควรยกกระทะออกจากเตาไฟ และวางให้เย็นลงก่อนประมาณ 2-5 นาที หรือจนสามารถใช้มือสัมผัสกระทะได้ แล้วจึงล้างกระทะด้วยฟองน้ำที่มีเนื้อสัมผัสนิ่มกับน้ำยาล้างจานที่มีค่า pH เป็นกลางนะคะ และสุดท้ายวิธีที่ 2 แช่ด้วยน้ำยาล้างจานหรือน้ำ หากมีอาหารติดแน่นบนพื้นผิวของกระทะ ในกรณีที่มีคราบอาหารติดแน่นอยู่บนกระทะ การฝืนขจัดคราบติดแน่นออก โดยการขัดถูด้วยแผ่นใยขัดทำให้สารเคลือบผิวกระทะถูกทำลายได้ ดังนั้น ควรรอจนกระทะเย็น แล้วแช่กระทะด้วยน้ำเปล่า หรือน้ำยาล้างจานไว้สักครู่หนึ่ง แล้วใช้ฟองน้ำขัดถูเบาๆ เพื่อขจัดคราบที่ฝังแน่นที่อยู่บนกระทะออกไปได้อย่างง่ายดายค่ะ